สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐ เพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นรถ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบสอง นะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ และอยากจะบอกว่าคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ ราคาถูกไมล์น้อยนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์ เบอร์นี้โทรมาเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ ณัฐยินดีให้บริการ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกก่อนว่าป้ายทะเบียนไม่ได้เป็นป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆเลย มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กแต่งซิ่งสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้า ช่วงล่างของรถเนี่ยสภาพเดิมๆนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่านะ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ไฟเลี้ยวนะจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่ตรงกระจกนะคะ ลูกค้าติดฟิล์มเรียบร้อยเลยนะ คันนี้สภาพสวยนะคะ ลูกค้าแต่ว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ อาจจะต้องมีการทำสปาปรับสภาพนิดนึงนะคะ ก็พร้อมรับได้เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าคันนี้สภาพสวยอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงโครงสร้างแน่นอนการันตีให้เลยนะคะมาต่อกันเลยสำหรับภายในนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำ ขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะคะ ลูกค้า สภาพสวยนะ โลโก้ตรงกลางนะคะ หน้าจอเรือนไมล์จะอยู่ตรงกลางคอนโซลเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถราคาเบาๆไมล์น้อยแนะนำคันนี้เลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูกัน อยู่เพียง เดี๋ยวมาดูนะ เดี๋ยวขอปิดวิทยุนิดนึง เดี๋ยวปรับให้ดูนะคะคันนี้ เลขไมล์อ่ะเขาอยู่เพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ ไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวขอค่ะ ตรงที่ปรับนิดนึงนะคะ นัดก็ไม่แน่ใจว่ามันปรับหน้าจอเรือนไมล์ตรงไหนเนาะ ตรงเนี้ย แต่ว่าไมล์อ่ะ ไมล์จริงอ่ะอยู่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะ ลูกค้าใครที่สนใจติดต่อมาได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะ คันนี้นะคะ สภาพสวยเลย ไมล์หลักหมื่นนะคะ ลูกค้า ตัวนั้นที่เห็นนะมันเป็นทิปหน้าจอเนาะ แต่ว่าไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะคะ ลูกค้าการันตีให้เลยสภาพสวยนะคะคันนี้ ฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ถือว่าโอเคเลย สภาพรถไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ห้อง ด้านหลังห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้า คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันมาพร้อมกับสปอยเลอร์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง สอง จุดนะคะ ลูกค้า โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆนะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ คานด้านหลังนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะ บอดี้ด้านล่างล้ออะไหล่นะคะ มีครบเลยนะ แม่แรงอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวถุงเครื่องมือเอามาใส่ให้นะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ในส่วนของหัวน็อตด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้นะราคาเบาๆนะคะ เพียง สอง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลนะคะ สภาพรถคือเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าอาจจะมีร่องรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าไม่มีชนหนักเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการนะ สภาพสวยๆเลยร่องรอยเล็กน้อยตามปกติรถมือสองนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆเลยนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะคะ ในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนแก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะฉงนกันความร้อนยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลย ตาปั๊มโตโยต้านะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะ เรื่องโครงสร้างคัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ รับรองว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะ สภาพสวยนะคะ ราคาเบาไมล์น้อยผ่อนสบายนะคะ กับ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สิบสอง คันนี้นะคะ ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ คันนี้ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางๆ เท่านั้นเองนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาด โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ